ตอนนี้จูนอยู่ Arbor Hotel อะไรอ่ะ ลืมชื่อ ถ้าเราได้แต่งงานนะ เราจะมาจัดที่นี่ คิดดูบรรยากาศดีแค่ไหน จองไว้วันพรุ่งนี้นะคะ จองไว้วันพรุ่งนี้นะคะ
จองไว้วันพรุ่งนี้นะคะ
ตื่นเต้นไหมคะ ตื่นเต้นมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกับ Junewadee นะคะ ก่อนที่เราจะไป pattaya นะคะ เดี๋ยวจะแวะตลาดกันก่อนเพราะว่าหิวข้าวมากๆ จริงๆจะไม่ได้หิวหรอกนี่ทำอะไรเนี่ยทำอะไร ซักผ้า นี่ถือว่าเป็นทริปแรกของพวกเราสองคนนะคะ ที่แบบจากโควิดใช่ปะ เราไม่ได้เที่ยวไหนกันเลย ตื่นเต้นไหมคะ ตื่นเต้นมากเลยค่ะ มีชุดเป็นร้อย
บิกินี่เป็น10
เป็นไงคะ อร่อยไหมคะ
ตลาดนี้แนะนำ
ตอนนี้เราก็มาถึง pattaya แล้วนะคะ ที่แรกที่พี่หลิงจะพาไปวันนี้พี่หลิงพาทัวร์แหละ ที่แรกที่จะพาไปนะคะ ชื่อ Fairy Sweet Village ใช่ไหม คือที่เนี่ยเห็นในรีวิวใช่ป่ะแบบมีมุมถ่ายรูปเยอะมาก แล้วก็สีสันน่ารักอะแบบ candy candy อะจูนจริงๆจูนเคยมา feel เนี้ยครั้งหนึ่งกับเพื่อนและเมื่อ 2-3 ปีที่แล้วอะไรกับมันนั่นแหละ
กับกู คนน่ารักไงก็เลยต้องไปที่น่ารัก
เย้ถึงแล้วนะคะ ตอนนี้จูนก็อยู่ที่แบบ Fairy Sweet Village แล้วนี่ น่ารักมากเลย แต่ว่าแอบเล็กไปหน่อย ตอนแรกนึกว่าแบบจะใหญ่กว่านี้อะไรเงี้ย จะมีพื้นที่ถ่ายรูปเยอะกว่านี้ แต่ก็ถ้าเกิดใครที่แบบผ่านมาหรืออะไรเงี้ยก็ลองมาดูได้นะคะ น่าจะแบบได้รูปเยอะอยู่ สายแบ๊วๆก็ไม่ควรพลาดนะ นี่ก็ไม่เสร็จสักทีนะคะ ไม่รู้ทำอะไรนักหนา ดูชุดสิ เขามาแบบแบ๊วๆน่ารักน่ารักอีนี่มาเซ็กซี่เชีย
เซ็กซี่ที่ไหน
เตอเดอเดอเตอ ถ่ายรูปเสร็จแล้วนะคะ กับที่แรกร้อนมากเหนื่อยมาก แต่ก็แบบตอนแรกก็เหมือนแบบจะไม่ค่อยมีที่ถ่ายรูปนะ แต่จริงๆแล้วมันก็น่ารัก ทุกคนลองมากันนะคะ
ใช่ค่ะ
ต่อไปเราจะไปที่ที่สองกันจะไปเมืองหิมะอากาศร้อนๆแบบนี้ก็พลาดไม่ได้เลยค่ะ เมืองหิมะ ไออะไรนะ
Force Magical Eye of สยามว่าแล้วว่าต้องจำไม่ได้
นั่นแหละค่ะ
นี่นะคะ เขาเตรียมตัวจะเข้าไปเมืองหิมะแล้วนะคะ ดูสิรองเท้าบูทอันนี้เขามีแบบซื้อที่นี่ได้นะคะรองเท้าบูทแล้วก็นี่รวมในค่าเข้านะ
เอ๊ะ
เข้ามาแล้ว
หนาวไหมคะ
ยังไม่ค่อยหนาวเดี๋ยวอีกแป๊บนึงน่าจะ
<laughs>
หนาว
ตอนแรกอุตส่าห์แต่งตัวแบบว่าเป็นแบบ หนาวหนาวเต็มที่กะมาถ่ายรูปสวยๆข้างในสุดท้ายนะคะเขามีชุดให้ มีถุงมือมีถุงเท้ามีรองเท้า ตอนนี้นะคะจูนอยู่ที่เคปดาราใช่ปะ แต่คือความตลกก็คือพอเดินไปยื่นบัตรประชาชนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บัตรเครดิตใช่ปะแล้วเขาก็ขอดูแบบ booking จูนอะพอจูนยื่นให้ booking แล้วเขาก็บอกจูนว่า จองไว้วันพรุ่งนี้นะคะจองไว้วันพรุ่งนี้นะคะ
จองไว้วันพรุ่งนี้นะคะ
เนี่ยเลยหลิงเนี่ยบอกเลยให้มาที่นี่ที่นี่ก่อนคือจูนก็ไม่ได้ดูไงว่าจูนจองที่นี่ไว้วันที่1หรือวันที่2สุดท้ายก็คือต้องแบบ กลับไปอีกที่หนึ่งก่อน ตอนนี้นะคะจูนก็ถึงโรงแรมแล้วค่ะ ตอนนี้จูนอยู่ Arbor Hotel อะไรอ่ะ ลืมชื่อ เดี๋ยวนะ ขอดูอีกรอบ ตอนนี้จูนอยู่ Arbor Hotel and Residence pattaya นะคะ <sighs> เหนื่อยมาก เหมือนจะไม่ค่อยสบาย เหมือนจะอ้วกอ่ะ เพราะว่าแบบหิวข้าวด้วยอ่ะ รู้ไหมตั้งแต่เช้ามาจูนกินแค่ไก่ทอดที่ซื้อมาเมื่อเช้า แล้วก็ยังไม่ได้กินอะไรเลย ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้จูนด้วยนะ เป็นกำลังใจให้จูนด้วยค่ะ หิวข้าวมากทุกคนแบบหิวแบบจะอ้วกอีกแล้ว สั่งไอ้นี่สปาเกตตี้แล้วก็สเต็กไป วันนี้เขาเหมือนเขาตอนแรกอยากจะกินค็อกเทลแต่ว่าเขาวันนี้เขาไม่ขายแอลกอฮอล์เซ็ง แต่จูนแอบเอามา จูนแอบเอามา Morning ค่ะทุกคนโห หน้าขาวมาก ตอนนี้นะคะ ป้าหลิงของเราก็อาบน้ำอยู่ เมื่อคืนจุนนอนเร็วมาก 5 ทุ่มจุนก็หลับแล้ว อาจจะเพราะแบบเพลียเดินทาง แล้วก็เหมือนไปเมืองหิมะมา แล้วก็ออกมาเจอแดดอะไรเงี้ย รู้สึกแบบไม่ค่อยสบาย เพราะว่ากลับมาถึงโรงแรมจุนก็อ้วก เดี๋ยวกิจกรรมวันนี้นะคะ ก็ไม่ได้มีอะไรมาก เพราะว่าจะถ่ายรูปแล้วก็ถ่ายรูปและก็ถ่ายรูปค่ะ ตอนนี้นะคะก็แต่งตัวเสร็จแล้วนี่คือป้าหลิง <laughs> กระเป๋าบัง แต่งตัวกันเสร็จแล้วนะคะ แต่แบบมาถึงข้างบนอ่ะ ตกใจอ่ะ คือคนเยอะมาก ทุกคนดูคนเป็นมหาศาล คนเป็นร้อยเลยเนี่ยดูดิ พอเห็นคนเยอะอะทำให้ความอยากถ่ายรูปของจูนนะคือหายไปประมาณ 50% เดี๋ยวถ่ายรูปตรงนี้เสร็จนะคะ ก็จะถึงเวลาที่เราจะลงไปกินข้าว คือจูนอะจองเวลากินข้าวไว้ประมาณแบบ 10:30 เพราะว่าไม่อยากกินเยอะ เดี๋ยวถ้ากินก่อนมาถ่ายรูปแบบเดี๋ยวพุงออกใช่ไหม ก็เลยถ่ายรูปให้เสร็จแล้วไปกินข้าวแล้วค่อยไปพักที่ห้อง
เดี๋ยวไปเจอกันนะคะที่กินข้าว
ตอนนี้นะคะจูนก็มาอยู่ที่เคปดารา เป็นที่พักที่2ที่จูนมาอยู่ คือเมื่อวานมาผิด คือมาที่นี่ก่อน แต่ที่นี่ก็คือจองวันนี้ เดี๋ยวจูนพาชมบรรยากาศนะคะ แต่แบบแอบเสียดายนิดๆนะ คือฝนมันตกอ่ะ เย้ในที่สุดนะคะ <laughs> จูนกับหลิงก็ได้เข้าห้องมาเรียบร้อยแล้วห้องแบบดีมากเลยนะ แบบว่าวิวทะเล คือตอนแรกที่พักแรกที่จูนไปจูนก็บุ๊กไว้นะว่าแบบขอ sea view นะแต่ได้วิวถนน
ถนน
เดี๋ยวเสร็จแล้วนะคะ ก็จะพักแป๊บหนึ่งเปลี่ยนเสื้อผ้าล้างหน้าแต่งหน้าใหม่แล้วก็ออกไปถ่ายรูปเล่นกัน แต่วันนี้ดีใจมากคนน้อย ฝนก็หยุดตกแล้ว ท้องฟ้าก็แจ่มใสแล้วค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปกินข้าวร้านประจำร้านเดิมของเรานะคะ คือบรรยากาศดีมาก บรรยากาศดีถึงขั้นจูนกับหลิงคุยกันว่า ถ้าเราได้แต่งงานนะ <laughs> เราจะมาจัดที่นี่ คิดดูบรรยากาศดีแค่ไหน
แน่แอบถ่ายอีกแล้ว แต่ต้องคิดค่าถ่ายรูปแล้วนะหลิงหลิงเขินนะคะ อย่าทำแบบนี้เลย <laughs>
ฝนตกทั้งวันเลยค่ะวันนี้เศร้าอ่ะ ท้องฟ้าก็แจ่มใสแล้วค่ะ
ท้องฟ้าก็แจ่มใสแล้วค่ะ
เปลี่ยนอีกชุดแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวที่ร้านร้านหนึ่งที่เป็นร้านที่แบบจูนกับหลิงชอบมากคือมาครั้งแรกนะคือชอบเลยเพราะว่าบรรยากาศอะไรหลายๆอย่างคือดี และที่แบบอย่างที่บอกค่ะ ที่เคยคุยกับหลิงไว้คราวที่แล้วแบบคุยเล่นๆนะแบบถ้าอยากแต่งงานถ้าแต่งงานนะอยากจะมาแต่งที่นี่เอ้ยพาไปดู แต่จริงๆอ่ะเหมือนมีคลิปหนึ่งแล้วนะที่จูนอ่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ยมีคลิปหนึ่งเลยนะคะ ที่จูนพาไปกินร้านเนี้ย คือมันเป็นร้านที่แบบเฮ้ยบรรยากาศดีน่านั่งสบายอาหารก็แบบโอเคไม่ได้แบบแย่มาก ยังไงวะไม่ได้แย่มาก Good morning ค่ะทุกคนวันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายแล้วที่จูนจะอยู่ pattaya วันนี้ก็จะไปถ่ายรูปในอ่างอาบน้ำกันแต่ก่อนไปถ่ายจะไปกินข้าวก่อนนะคะเพราะว่าจอเวลากินข้าว 9:30 ถึง 10 โมงพอกินข้าวเสร็จก็จะรีบขึ้นมาแบบแต่งตัวแต่ก่อนแต่งตัวก็ลงอ่างก่อนเลยวันนี้อากาศดีมากท้องฟ้าแจ่มใสมีแดดออกแตกต่างจากเมื่อวานที่ฝนตกทั้งวัน งั้นเดี๋ยวจูนขอลงไปกินข้าวอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะคะเพื่อที่จะมาถ่ายรูปเล่นกันต่อค่ะไปแล้ว ทุกคนดูแดดวันนี้ก่อนจะกลับนะคะแดดเปรี้ยงเชีย ท้องฟ้าสวยทะเลดีทะเลสีสวยมากท้องฟ้าแจ่มใสมากถ้าเทียบกับเมื่อวานก็คือฝนตกทั้งวันคืออะไร เย้ทริปของเรา3วัน2คืนก็จบไปแล้วนะคะแบบว่าร้อนมากๆวิแต่ร้านนี้จริงๆมันน่ารักมากเลยนะร้านนี้ชื่อแอนนี่ cafe นะคะใครที่มา pattaya ก็ลองแวะมาได้นะคะแบบจะสไตล์ Korea ก็แต่งตัวแบบแนวแบบเกาหลีเกาหลีมาหน่อยละกันเนาะแต่ถ้ามาจูนแนะนำให้มาช่วงที่ไม่ใช่เที่ยงอะแบบเนี้ยคือแดดมันแรงมากแล้วแบบเวลาแดดมันแรงแล้วแบบแสงแดดส่องหน้าใช่ปะ มันถ่ายรูปยากมากๆเหนื่อยไหมคะพี่หลิง
เหนื่อยค่ะแต่สนุกมาก
ไหนพูดอะไรหน่อย
ฝากกดติดตามจูนด้วยนะคะ ที่ช่อง Junewadee นะคะ แล้วเดี๋ยวครั้งหน้าหลิงกับจูนเราจะมีคลิปอะไรไปที่ไหนกัน มาติดตามกันด้วยไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย